สัตว์เอ้ยทำไงดีวะ
โดนเข้าหนึ่งนัด
ไม่นอกเมืองได้ปะ
ไปไปด้านซ้ายได้ปะเนี่ยด้านซ้ายอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวป่ะ มึงแตกป่ะล่ะแล้วนึงดิ
ออฟออฟไปไปด้านซ้ายแยกตัวออกไปได้ปะ
ออฟยิงเสริมมาหน่อยออฟ
แตกหนึ่งใช่ไหม
ยิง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 
ออฟออฟเอาออกซ้ายไปได้ปะ
ยิงเข้าตัว ฮะ
ออกออก
ไม่มีนะแค่เราไม่มี
มัน
เนี่ย
มัน
เฮ้ยมี
นี่
มามันมา
คนมี
ไงนี่ไง
ได้ไงวะ
รู้แล้วรู้แล้วกลางกลางไอ้นี่กลางเมืองเลยกลางเมืองใครเป็นสไนยิงได้ดิ
ทางเมือง
อยู่กลางอ่ะอยู่กลางอ่ะ
กลางเมืองวิ่งวิ่งวิ่งขวาแล้วเออยิงยิง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ยิงแตกแตกเออเหลือสองคนแล้ว
แต่แต่
เออโอเค
หลบไว้หลบไว้หลบไว้ดี
มันอยู่มันอยู่ไกลจากประตูป่ะ
เลย โอเคพี่อยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงประตูเลย
What the fuck ร้อง What the fuck เลยสัตว์เจอเจอกูยิงเป็นเส้นเลย
ไอ้เนี่ยในอูในอูมันอยู่ในอูอยู่ในอูตัวนึง
อุ้ย เฮ้ยกิจไม่ใช่เหรอ